สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดนี่ BT-12 กัน วันนี้เรามาถ่ายทำกันนอกสถานที่นะครับ ก็วันนี้ถ่ายที่ร้าน CJR ชั้น 5 เมกาพลาซ่านะครับ ขอขอบคุณสถานที่ไว้ที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลงเพจร้านให้ถ้าใครสนใจ Vanguard ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่น accessory ต่างๆ มีหมดอะ ไม่รอช้า เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เอาขีดหนึ่งก่อนแล้วกัน ขีดหนึ่งกล่องนี้
นะเปิดเลย
นี่ ขีดหนึ่งมีอะไรบ้าง ดูจากหน้ากล่องนี่ หน้ากล่องเป็น Moving Saber Reverse นะดึงส่วน ข้างใน เอาข้างหลังก่อนเลย ข้างหลังเป็นใบแดงๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้น โปรโมทชุดใหม่ EB ของ Oracle กับ TD Dimension ข้างหลังทิ้งมันไป มันไม่มีอะไรความจำเป็นเกี่ยวกับเรา ก็ในอันนี้ มี นารุคามิ ดาร์กอิเลกูล่าอันนี้ของเสริม แล้วก็ Shadow Paladin ก็ การหน้าตาเป็นแบบนี้ตะกิวคงไม่ต้องพูดกัน หลายใบก็ได้ใช้กันใน deck แล้วตอนเปิด CP นี่ แต่ว่าชุดนี้ Raging จะไม่ฟอยนะ ถ้าอยากได้ Raging ฟอยก็ต้องเปิด CP เหมือนเดิม นี่นารุคามิก็มีดอมาเพิ่มให้ Critical นี่ติด Revenger ทุกคนหาอยู่ แล้วก็ trigger ของอย่างอื่น ก็กล่องนี้จะมี Shadow นารุคามิ แล้วก็ Dark Irregular อ่ะ กล่องต่อไปเลยไม่ช้าไม่ช้า อ่ะวางไว้ข้างบนก่อน กล่องนี้ ข้างหลังเป็นสีฟ้าช่างมัน เหมือนเดิมมีโปรโมทของชุดใหม่ หน้ากล่องจะเป็น Nebula Lord ของ Link Joker กล่องนี้จะมี Link มีเพลมูน แล้วก็โปพาลาดิน กันโมอันนี้ก็ไม่ฟอย แต่ในนี้มีตัวจำเป็นพวกทัมเป็ตนี่ก็จำเป็นตัวเริ่มใหม่ แล้วก็พวกบูโน่ เปิดให้ดูก่อน EG นี่ชุดนี้ใครซื้อเพลมูน ใครซื้อสี่กล่องนี้เล่นเพลมูนได้เลย กล่องเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ใครซื้อสี่กล่องก็เล่นดาร์กได้เลย ก็ทั้งสองกล่องนี้ วันที่คลิปนี้ลงก็คงจะมีจำหน่ายตามร้านการ์ดทั่วไปแล้วแหละ ถ้าสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ หรือจะมาจากต่างร้านที่วันนี้ออกมาถ่ายนอกสถานีก็ได้ มีขายเช่นกัน ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ยังไงก็เจอในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ